ขยะจากทะเลโดยตรง แต่ถ้าคุณคิดดูนั่นคือปัญหาครึ่งเดียว คุณจะต้องตัดตอนมลพิษที่ต้นตอด้วย แล้วก็อุดปากอ่างซะ
สวัสดีครับ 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 วันนี้ก็ดวงดีก็มีโอกาสมาอัดวิดีโอนะ มาอัดวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องครับ มาอัดวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะครับ ช่องทางการติดต่อร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ ก็ มีสองช่องทางนะครับ เบอร์โทรและ ID LINE เนี่ยเป็นเบอร์เดียวกันครับ เบอร์โทรและ ID LINE เนี่ยเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า เจ็ด แปด เจ็ด นะครับ เบอร์โทรและ ID LINE เบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า เจ็ด แปด เจ็ด นะครับ ช่องทาง add ไลน์ก็ที่เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า เจ็ด แปด เจ็ด นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า เจ็ด แปด เจ็ด นะครับ วันนี้ดวงดีนะครับ มีพระเครื่องมานำเสนอนะ มีพระรุ่นนะครับ รุ่นรวยทันใจนะครับ เรียกว่าเหรียญเสมารวยทันใจนะครับ เหรียญเสมารวยทันใจหลวงปู่มหาศิลานะครับสิริจันโทครับ หน้ากล่องเขียนมาแบบนี้นะครับ เหรียญเสมานะครับ เหรียญเสมารวยทันใจนะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับ แบบนี้ อืม แบบนี้ มีมาแบ่งปันห้าเหรียญนะครับ มีมาแบ่งปันห้าเหรียญ ราคาแตกต่างกันไปนะครับ ถ้าเลขสองหลักเนี่ย ราคา สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ถ้าเลขสองหลักเนี่ย เลขสองหลักเนี่ยแบบแปดสี่เงี้ยนี่เป็นเลขสองหลักครับ สามพันเก้าร้อย บาทครับ เดี๋ยวผมให้ดูที่เหรียญนะ กล่องเป็นลักษณะแบบนี้นะนี่ เสมารวยทันใจ เสมารวยทันใจนะครับ แบบนี้ เนื้ออัปปาก้านะครับ เนื้ออัปปาก้าลงยาแดง หน้ากากทองคำนะครับ เนื้ออัปปาก้าลงยาแดงหน้ากากทองคำแบบนี้ หมายเลขแปดสี่นะครับ แปดสี่ใช่ป่ะ ใช่ หมายเลขแปดสิบสี่ หมายเลขแปดสิบสี่นะครับ ราคา สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ เหรียญเสมารวยทันใจนะครับ จัดสร้างปีสองห้าหกสี่นะ จัดสร้างปีสองห้าหกสี่ครับ หลวงปู่ศิลานะครับ สิริจันโทนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ วัดโพศรีสะอาดนะครับ วัดโพศรีสะอาดนะครับ หมายเลขแปดสี่นะครับ ราคา สามพันเก้าร้อย หมายเลขสองหลักเนี่ย ราคา สามพันเก้าร้อย ครับ หมายเลขสองหลักเนี่ย ร้านดวงดีมีอยู่สามองค์นะครับ หมายเลขสองหลักเนี่ย ร้านดวงดีมีอยู่สามองค์นะครับ หมายเลขสองหลักนี่มีอยู่สามองค์ ไหนดูนะครับ หมายเลขสองหลักเนี่ยมีอยู่สามองค์นะครับ มีเลขสามสิบสี่นะครับ มีเลขสามสิบสี่ มีเลขหกสิบสองนะครับ แล้วก็มีเลขแปดสิบสี่นะครับ นี่ครับ เลขสองหลักนะครับ มีสามองค์นะครับ หมายเลขหกสองนี่อันนี้ ทุกองค์จมูกโด่งหมดเลย ทุกองค์นี่จมูกโด่ง จมูกไม่โด่งนะครับ เพราะว่าดวงดีคัดสวยมาให้แล้วนะครับ ดวงดีคัดสวยมาให้แล้วครับ แบบนี้นะ แบบนี้ ดวงดีคัดสวยมาให้แล้วนะครับ แบบนี้ เหรียญเสมาลุยทันใจนะครับ เนื้ออัปปาก้าลงยาแดงนะหน้ากากทองคำเหรียญเสมาลุยทันใจนะครับ เนื้ออัปปาก้าลงยาแดงหน้ากากทองคำนะครับ แบบนี้ เลขสองหลัก สามพันเก้าร้อย บาท เลขสองหลัก สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ เลขสองหลักเนี่ย สามพันเก้าร้อย บาท เบอร์หกสิบสองนะอันนี้ สามพันเก้าร้อย บาท ให้ดูจมูกจมูกไม่โดนเลยนะครับจมูกไม่โดนเลยดูมา สามพันเก้าร้อย บาท
เพราะว่านั่นคือหน้าที่ของมัน
หกสิบสองเนื้อปากก้าลงยานะครับสวยเลยสวยงามเลย ก็เหรียญรุ่นนี้ได้รับความนิยมนะครับได้รับความนิยมนะครับ ต้องบอกก่อนได้รับความนิยมนะครับอันนี้เป็นเบอร์สามสิบสี่นะครับนี่สามสิบสี่เหรียญที่สอง ก็จมูกไม่โดนเลยเหมือนกันครับไม่โดนเลยผมคัดสวยมาให้แล้วต้องบอกก่อนผมคัดสวยมาให้แล้วครับ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ สามพันเก้าร้อย บาท
ก็ได้เห็นกับต้นกำเนิดขยะชัดเจนเมื่อ
สามสี่นะครับสามสี่
ลงแม่น้ำแบบนี้และมีเยอะซะด้วยนะครับ
สามพันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วก็อีกอีกองค์นึงเนี่ยเป็นเลขแปดสิบสี่ สามพันเก้าร้อย บาทซีลเดิมนะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นซีลเดิมนะ พร้อมกล่องและซีลเดิมครับ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับเหรียญเสมารวยทันใจนะ เนื้ออาปาก้าลงยาแดงหน้ากากทองคำนะครับเนื้ออาปาก้าลงยาแดงหน้ากากทองคำนะครับ เนื้ออาปาก้าลงยาแดงหน้ากากทองคำครับเลขสองหลักเนี่ย สามพันเก้าร้อย บาท ถ้าเป็นเลขสามหลักนะครับราคา สามพันห้าร้อย บาท เลขสามหลักเลขสี่หลักเนี่ยน้องมีอยู่สององค์ครับเลขสามหลักเลขสี่หลักเนี่ยเนี่ย
ว่าที่ทิ้งขยะลงแม่น้ำเพราะว่าไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว
หนึ่งเจ็ดเก้าหกนะครับ สามพันห้าร้อย บาทจมูกไม่โดนเหมือนกันนะครับ ต้องบอกก่อนว่าจมูกโด่งทุกองค์นะซีลเดิมเลยนะครับนี่ซีลเดิมเลย ซีลเดิมเลยไม่ได้ผ่านมือใครเลยนะครับซีลเดิมเลย หนึ่งเจ็ดเก้าหกนะครับ สามพันห้าร้อย บาท เสมารวยทันใจนะครับวัดโพศรีสะอาด วัดโพศรีสะอาดปีสองห้าหกสี่นะครับ อันนี้หกสี่ห้า สามพันห้าร้อย บาท เหรียญเสมารวยทันใจนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับเนื้ออาปาก้าลงยาแดงนะครับหน้ากากทองคำ เนื้ออาปาก้าลงยาแดงหน้ากากทองคำนะครับ นี่ มีสองราคาให้เลือกนะมีสองราคาให้เลือกนะครับมีสองราคาให้เลือกนะครับช่องทางการติดต่อนะครับร้านพระเครื่องดวงดีนะ ก็ศูนย์หกหนึ่งครับสองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ดนะครับศูนย์หกหนึ่ง สองแปดสองเก้า เจ็ดแปดเจ็ดนะครับ ID LINE และเบอร์โทรเป็นเบอร์เดียวกันนะ ID LINE และเบอร์โทรเป็นเบอร์เดียวกันนะครับก็วันนี้ก็คลิปนี้ก็ขอลาก่อนครับนี่ สวยๆทั้งนั้นเลยใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับเสมาลุยทันใจหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับวัดโพศรีสะอาดปีสองห้าหกสี่นะเนื้ออาปาก้าลงยาแดงหน้ากากทองคำนะครับใครสนใจก็ทักทายเข้ามาได้ชอบก็ทักรักก็โทรมาได้เลยนะ ชอบก็ทักรักก็โทรมาได้เลยประกันพระแท้ให้ซีลเดิม ซีลเดิมนะครับแล้วก็ประกันพระแท้ให้ เสมารวยทันใจนะครับหลวงปู่ศิลานะฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ